สวัสดีผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพช่างสิบหมู่ สาขาช่างเขียนไทย แดนห้า เรือนจำพิเศษธนบุรีทุกท่านครับ ก็ต้องทบทวนนะฮะในการที่ได้บรรยายไปตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้นะครับ ก็ให้ใช้มือนะครับขีดเขียนนะครับด้วยดินสอนะครับมือกับดินสอ แต่ครั้งนี้ก็ครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่ผ่านมานะครับคือครั้งที่แล้วนะฮะก็ให้เริ่มใช้พู่กันนะครับ แต่ครูก็พยายามได้ทบทวนมาอีกครั้งหนึ่งว่าการให้การบ้านที่ใช้พู่กันเนี่ยน้อยไปวันนี้เนี่ยครูก็จะมาสาธิตในรูปแบบอื่นๆนะครับ แต่การสาธิตนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าต้องนำไปใช้ในลักษณะใดๆ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาใช้นะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ได้ลองมือนะครับ แล้วก็ฝึกในการขีดเขียนโดยใช้พู่กันนะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องนะครับ เพราะว่าปลายพู่กันนะครับ กับปลายดินสอและปลายปากกาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นการใช้พู่กันนะครับ มันจะต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีสมาธิขั้นสูงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าปลายพู่กันเนี่ยอ่อนนุ่มนะครับ ไม่ใช่ดินสอที่แข็งหรือปากกาที่แข็งนะครับ ฉะนั้นครูก็เลยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะต้องทำความรู้จักกับพู่กันว่าพู่กันเนี่ยเขานิ่มนะฮะเขาอ่อนไหว และเราจะมีวิธีการอย่างไร แต่มันก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องใส่ใจในการวางมือให้พอเหมาะนะฮะวางปลายพู่กันนะฮะให้สัมผัสกับกระดาษของเราเนี่ยอย่างอะไรอย่างผิวแผ่วไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้กดให้ปลายจนปลายพู่กันเนี่ยอ่อนไปเลยนะครับ ลาบไปกับตัวกระดาษหรือตัวอะไรวัสดุที่เราจะขีดเขียนไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวครูก็จะลองให้นะครับว่าไปลองไปฝึกอีกนิดนึงว่าต้องฝึกอะไรบ้าง หมายถึงว่าฝึกเนี่ยมันไม่ครูยังไม่ได้วางหลักการแล้วก็ไม่ได้วางแบบฟอร์มอะไรไว้ เพียงแต่ว่าเราลองใช้ อะไรฮะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหรือสิ่งที่เราเห็นประจำประจำนะแต่ว่าก็ทำตามแบบครูแล้วกันครู ก็ ใช้วิธีนี้มาก็ก็ก็นานแล้วนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งเราฝึก อะไรไปเราก็ไม่ได้ยังไม่ไม่ไม่มั่นใจแล้วก็พอจะไป ลงในของจริงมันก็จะทำให้มือไม้เนี่ยสั่นนะเส้นก็สั่นเส้นก็ไหว นะวิธี ที่ดีที่สุดก็คือต้องฝึกหัดนะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่คุณจะได้รู้จัก ปลายพู่กันว่าจริงๆแล้ว นะฮะมันต้องลงไปขนาดไหนแล้วก็น้ำสีก็ไม่ใช่ใสจนเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะครับถ้าใสเกินไปมันก็ มันหมายถึงว่ามันมันจะทำให้กระดาษพองซะเปล่าเพราะว่ามันเป็นน้ำแต่ถ้ามีเนื้อสีเข้าไปด้วยในเนื้อกระดาษของเราก็จะไม่ไม่ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับเพราะว่ามันจะมีความพอดีมันจะมีมวลมวลของเนื้อสีทำให้กระดาษของเราเนี่ยไม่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 เหมือนกับกระดาษที่เปียกน้ำนะครับเพราะว่าถ้าน้ำน้อยเหมือนกับเอาน้ำไป จิ้มบนกระดาษนะครับแต่ถ้าเป็น เนื้อสีที่มีพอสมควรนะครับคำว่าพอสมควรก็ลองดูก็ก็ต้องถามรุ่นพี่อีกที่ที่ครูได้ฝากฝังไว้นะครับก็ลองถามดูนะครับว่า ต้องขนาดไหน แล้วก็ข้นขนาดไหนเพราะครูเองครูก็ยังไม่ได้ ไม่ไม่สามารถจะบอกว่าต้องเท่านี้เท่านี้ได้เพราะว่าสัดส่วนบางทีการบอกสัดส่วนไปอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ ก็วันนี้ครูก็จะมาสาธิตเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้รู้ว่า ไอ้การที่เราจะใช้พู่กันเนี่ยมันจะมี รูปแบบอย่างไรนะครับก็ลองฝึกดูเดี๋ยว นะติดตามที่ครูจะสาธิตนะครับ ต่อไปนี้นะครับก็ ดูการสาธิตนะครับนี่ใช้พู่กันเมื่อแตะ นะฮะคือ เรียกว่าแตะใน น้ำสีแล้วนะครับคือเราก็จะ มาลากเส้นวิธีที่คือให้ฝึกมือนะครับฝึกมือง่ายๆ เมื่อแล้วก็ในพู่กันเราก็ไม่ต้องให้น้ำสีนี่เยอะจนกระทั่ง พอพอสัมผัสกระดาษไปแล้วก็จะเป็นกองให้พอดีนะครับปาด กับปากภาชนะนี่นั่นนะให้ให้สีเขามีความพอดีนะที่จะอยู่ใน ใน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 เนื้อของพู่กันนะครับ พู่กันก็ขอเป็นพู่กัน เบอร์ศูนย์นะครับลองใช้พู่กันเล็กๆไปก่อนนะครับ ก็ เมื่อวานก็ครูจะทวนเมื่อวานว่าเมื่อวานนี้ครูก็ขีดไปขีดเส้นไปเฉยๆวันนี้เราขีดเส้นคู่ดูนะครับขีดเส้นคู่ดูว่าเส้นคู่เนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างนะครับ ค่อยๆขีดไปนะครับเส้นคือตั้งใจนะครับ เนี่ยครับได้เส้นหนึ่งนะครับมาได้เส้นนี้แล้วนะครับเราก็พยายามเพราะว่าอันนี้ ที่ขีดเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้อะไรนะฮะ มากมายไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าเส้นที่สองเนี่ยคุณต้องเริ่มใช้ความคิดแล้วว่าจะทำยังไงนะฮะให้มือคุณเนี่ยไปตามที่เราต้องการคือมันจะมีเส้นขนานเส้นขนานหมายถึงว่าเราจะขีดให้เส้นขนานเนี่ยให้ขนานลงไปนะครับให้ขนานกับเส้นเดิมไปเพราะนี่คือการฝึกอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราขีดขีดขีดไปมันก็ก็ก็ตามอิสระเราไปแต่วันนี้ก็คือครั้งนี้นะครับ ลองขีดให้ให้ให้ขนานดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับขนานค่อยๆทำอย่างนี้ไปก็ฝึกอย่างนี้ไปนะครับ ก็ ก็จะ อะไรก็จะ คล่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลองดูฮะทีละอย่าง นะฮะเส้นก็ดูตัว เส้นแรกเป็นหลักแล้วเราก็จะให้ขนานไปนะครับ ครับอันนี้คือฝึกไปเรื่อยๆนะครับ จากสองเส้นเราก็ให้เป็นสามเส้นนะครับเพราะว่าบางทีตัวเถาเนี่ยก็จะใช้สามเส้นนะครับที่จะเราจะ แบ่งเป็นนกคาบเป็นตัวคาบอะไรต่างๆเนี่ยตัวเถาก็จะเป็นสามเส้นนะครับ เนี่ยครับขีดเนี้ยพยายามให้ขนานกันนะครับพยายามเพราะว่า ถ้าเราทำงานจริงๆเนี่ยเราก็จะมีเส้นที่เป็นนำอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นที่เราไม่ได้มีเส้นบังคับหรือเส้นที่เรา อะไรให้เราต้องเดินตามแล้วก็คือให้ใช้มือเนี่ยอิสระนะครับ เพราะว่า มันจะได้ฝึกมือให้คล่องขึ้นนะครับอิสระไปเลยนะครับเพราะว่าเพราะต่อไปเราก็ไม่อิสระแล้วเพราะว่าเราจะร่างอะไรเราก็จะมีเส้นแล้วก็เดินพู่กันเนี่ยตามเส้นนั้นไปนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ดูไปว่า เป็นลักษณะที่สามเส้นหรือจะกี่เส้นก็แล้วแต่มันก็ต้องขนานกันไปเพราะว่าถ้าเป็นลวดลายไทยจะเขาจะไม่ขัดแย้งกันนะครับ นะครับต้องฝึกนะครับฝึกไป ถ้าเส้น โค้งหรือเส้นอะไรก็แล้วแต่ก็ก็ก็ต้องฝึกนะครับ มันวิธีเพราะว่าวานนี้ครูก็ ไม่ได้คำนึงถึงว่าเออต้องต้องบอกถึง เนื้อหาจริงๆว่าเราควรจะต้องมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างเมื่อวานก็ขีดไปแต่จริงๆก็ถูกเมื่อวานนะครับ ครูก็มองว่าเออก็ขีดไปก่อนนะฮะวันนี้ก็ลองมาดูเป็นเส้นขนานดูว่าเออมันเป็นยังไงแล้วก็ฝึกอันนี้คือเหมือนกับเราก็ต้องฝึกแล้วครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็ไม่ต้องฝึกอะไรเพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวเราก็ไม่ต้อง ไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปเก่งอะไรครับ วันนี้ก็คือต้องเก่งแล้วครับเพราะว่าเราต้องการให้เส้นขนานแล้วเราด้วยด้วยด้วยสายตากะด้วยสายตาแต่จริงๆแล้วต่อไปมันก็กะด้วยสายตาไม่ได้เพราะเราก็ต้องมีแบบร่างใช่ไหมครับร่างแบบไว้นะครับ เป็นโครงไว้หรืออะไรไว้นะครับเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยไปนะครับเนี่ย ให้เห็นดูนะครับ ไม่ว่าจะลากเส้นไป แบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ก็ลากได้คือให้ขนานกันให้ได้นะครับบังคับ นะครับบังคับเส้นไปก่อนนะครับบังคับ ให้เส้นเขาให้ได้ไปในจังหวะที่เราอยากจะทำไปนะครับ นะครับฝึกอย่างเงี้ยไปนะให้คล่องให้คล่องเลยครับ ไม่ได้ทำแค่นี้นะทำให้มากกว่านี้อีกอีกประมาณเป็นร้อยเท่าก็ได้ครับเพราะว่ามันต้องฝึกมือนะครับฝ่าคุณจะ เขาเรียกว่าต้องต้องมีประสบการณ์เยอะๆนะครับในการที่เรา จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับเพราะว่ายิ่งงานไทยเนี่ยต้องเรียกว่าฝึกให้เข้าในใน ในในในสายเลือดเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ พอเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีทิศทางของเราได้เลยนะครับ นะครับลองฝึกเลขหนึ่งดูนะครับ เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยฝึกอย่าให้มีอะไรทีบางครั้งครูก็อาจจะ เผลอไผ่ไปบ้างนะฮะอาจจะมี อะไร น้ำสีนั่นเกินไปนะครับ ได้ทั้งกลับแล้วก็คือ ต้องให้ได้ทั้งสองอย่างให้คล่องนะครับ นะครับฝึกไปให้คล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้คือไปฝึกนะครับฝึกแล้วลองเล่นดูเล่นแบบสนุกสนุกนะครับแบบ คล้ายๆฝึกเราต้องต้องพยายามฝึกมือไว้นะครับ แล้วสิ่งที่คุณฝึกตอนนี้ต่อไปเดี๋ยวใช้ประโยชน์อันนี้เป็น ใช้งานได้หมดเลยอย่างเลขหนึ่งเลขตรงนี้ครับมันก็จะใช้เป็น ขดเป็นช่องว่างระหว่างพื้นที่นะฮะในลวดลายไทยก็ใช้ได้นะฮะแต่เราก็ขมวดให้เป็นกลมซะนะครับ แล้วก็อย่างครึ่งวงกลมเนี่ยปุ๊บต่อไปเนี่ยเราก็ทำ เป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะค่อยๆใจเย็นๆนะครับให้ลากให้เป็นครึ่งวงกลม อันนี้ก็ต้องต้องก็ต้องบังคับมือด้วยครับว่าแล้วก็ให้ดูกึ่งกลางดูนะครับ เพราะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็น ใบไม้ได้นะครับ เนี่ยครับ ฝึกไปครับอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆใจเย็นๆฝึกให้เยอะๆนะครับ นะครับเมื่อเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เพิ่มต่อไปมันจะเป็นใบแต่คุณยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะฮะลองก็ฝึกเล่นไปนะชั้นไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็จะได้ แบบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวิธีการก็คือเราก็ค่อยเริ่มจากทีละเล็กละน้อยไปนะครับค่อยๆประกอบเป็นหลายๆอย่างนะครับ แต่เส้นจริงๆก็คือเส้นอิสระเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย ครับ อันนี้ครูก็ยังไม่บอกว่าอาจารย์ไปทำอะไรประโยชน์อะไรอีกแต่ถ้าฝึกตรงนี้ไว้ เดี๋ยวก็จะมีประโยชน์อีกว่าต้องเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับก็คือ เป็นใบหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ครูก็ยังไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นอะไรแน่นอนเพราะว่ารูปแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมันไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับนะครับเพียงแต่ว่าเราฝึกมือให้เราคล่องเท่านั้นเองวันนี้คือการฝึกมือให้คล่องนะครับ ครูยังไม่ได้เข้าหลักวิชาการอะไรให้รู้ว่าเออมัน มันให้คล่องไว้นะครับ แล้วคล่องไว้เราก็เล่นตามจินตนาการของเราว่าเราอยากทำอะไรแต่ขอให้มันผ่านมาอย่างนี้ครับให้ดูเป็นจังหวะของเขาแล้วก็จะเห็นมีความงามซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปหลายๆรูปแบบนะที่ที่ครูอยากจะให้วันนี้ว่าเอ้ยลองลองเล่นดูนะอย่างวงกลมเนี้ยนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องกลมดิกอะไรเงี้ยนะฮะลอง ลองจัดดูว่าเออเป็นเราทำนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับลองดูนะอันนี้คือเพียงว่าให้ใช้ปลายพู่กันแทนดินสอนะครับเนี่ยล่างคือขีดเส้นมาให้ให้ได้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยลองลองลองทำดูโดยยังไม่ต้องมีแบบแผนอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ต้องร่างอะไร เราก็จะได้งาน มาทีละอย่างละอย่าง แต่นี่คือเล่น ปลายพู่กันให้สนุกนะครับยังไม่ได้กับเจาะจงว่าจะเป็นรูปแบบอะไรเพียงแต่ว่าอยากให้คุณ ใช้ปลายพู่กันแทนปลายดินสอและปลายปากกาเพื่อจะขีด รูปลักษณ์ต่างๆให้ได้นะครับ เนี่ย เอาเส้นโค้งเนี่ยฮะเส้นโค้งของเส้นมาเป็นจบกันก็ได้ครับเนี่ย นะฮะแล้วต่อไปคุณก็อยากได้เป็นรูปใบไม้คุณก็เริ่มทำไปนะครับในลักษณะต่างๆนะถ้าอยากเล่น นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคุณไป นะเขาเรียกว่าตัดลายกระหนกลวดลายเถามีนกคาบนะฮะหรือยอดกระหนกหรืออะไรต่างๆที่คุณต้องขีดเขียนไปในทั้งทับไปเนี่ยมันยากมาก ถ้าคุณยังไม่เข้าใจในทิศทางของการจับพู่กันแล้วก็การเดินเส้นพู่กันเนี่ย อันนั้นแหละยากครูก็เลยได้ตระหนักเห็นว่าเออน่าจะมีอะไรที่ให้ไปเล่นกันนะครับก็เลยเอาอย่างนี้นะครับไปฝึกหาฝึกหัดกันไปนะครับ เนี่ยต่อไปเนี่ยคุณก็จะ ใช้สิ่งเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับที่ครูทำให้อยู่เนี่ยใช้ได้เป็น ในประกอบในส่วนต่างๆเป็นใบไม้เป็นดอกไม้เป็นยอดไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอันนี้ที่ครูนั่นมาเพื่ออยากให้ให้แค่เพียงฝึกมือนะครับ ให้รู้ว่า พู่กันเนี่ยทำอะไรได้บ้างมากกว่าที่คุณอาจจะมองว่าเออแล้วมันจะทำอะไรได้จะขีดเขียนอะไรได้นะครับ เนี่ยครับมันก็สามารถจะทำอะไรได้เยอะเล่นเล่นไปนะครับเนี่ย การเล่นครั้งนี้เนี่ยถือว่าไปเพิ่มนะฮะเพิ่มอะไรเพิ่มความคล่องมือเพิ่มประสบการณ์และอย่างหนึ่งคุณก็จะรู้เห็นว่าอาจจะเป็นยอดหญ้าใบหญ้าใบเรียวใบ กลมใบโค้งอะไรเนี่ยฮะมันมีมากมายนะครับ และในขณะเดียวกันเราก็สามารถนะครับ แทนที่เป็นโค้งเราก็ขยับให้รูปหัวใจซะอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหัวใจติดกันหลายๆอันนะครับเนี่ย พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะฮะเราก็ต่อไปเราอยากขีดคือบังคับปลายพู่กันให้เล็กๆนะฮะเนี่ยดูฮะขีด เขาเรียกว่าแลนะครับแลให้ เส้นเล็กๆนะครับ นะครับ นะครับ คือฝึกมือไปนะครับเนี่ย เนี่ยเอาเขาฝึกเราก็ ค่อยๆประกอบ จากการฝึกเนี่ยเราก็จะประกอบเป็นอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับฝึกไปนะเส้น อย่างเงี้ยให้เห็น เนี่ยทีก็เบื่อไม่รู้ทำอะไรนะครับฝึกฝึกไปก็ลองดูจินตนาการ อะไรได้บ้างฮะ นะครับ นี่แค่เป็นการดึงเอาจินตนาการของเรามาด้วยกับการที่ผนวกกับว่าเออเราจับปลายพู่กันถนัดแล้วนะครับครูก็ยังก็ยังไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไรได้บ้างเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นจากงานครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่เป็นส่วนอย่างวงกลมเล็กวงกลมใหญ่วงรีหรืออะไรเส้นโค้งต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในในในของ ของที่นำมาใช้งานได้หมดนะฮะนี่คือสิ่งที่ตรงนี้แหละครับครูก็ไม่ได้หนีไปไหนแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้จัดกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวเพียงแต่ว่าเราต้องการที่จะไปฝึกนะฮะฝีมือเพื่อให้เราเนี่ย รู้จักวิธีการจับพู่กันนะเพื่อให้ถนัดขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยครูก็คิดว่าตรงนี้ก็เยอะแล้วนะครับไปฝึกดูเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าครูคิดอะไรได้อีกเดี๋ยวครูก็จะ ให้ไปฝึกแต่ว่าครั้งหน้าครูก็ยังไม่ไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องฝึกเอาอย่างอื่นมาให้ดูอีกหรือไม่นะครับหรือจะขึ้นตัดเป็น ลายไทยลายกระหนกหรือเถากระหนกไปเลยอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับให้วันนี้นะฮะก็ลองไปฝึกตามเนี้ยอย่าฝึกเพียงแต่แค่ว่า ชิ้นสองชิ้นสามชิ้นไม่ได้นะครับฝึกเยอะๆเลยหลายๆรูปแบบนะฮะขัดโค้งไปโค้งกลับด้วยขีดกลับมาด้วยนะครับเนี่ยกลับวนไปกลับมาแล้วก็ใบไม้ก็เริ่มให้ให้ให้เห็นเด่นชัดนะครับวิธีการล่าง วิธีการเดินเส้นไอ้รู้ว่าเส้นตรงนี้มาก่อนนะครับเนี่ยเราจะแล้วเราก็ค่อยเพิ่มมาว่าในส่วนที่ นะฮะเนี่ยก็เริ่มมันดับ นะครับ เนี่ยเพิ่มมาแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับตามที่ครูนั้นไว้นะครับก็จะเห็นว่า มัน มันก็ใหม่ๆเนี่ยครูก็ว่ามันก็คงยากอะฮะเพราะว่าถ้าครูจะบอกว่าง่ายก็คงไม่ใช่เพราะว่ามันต้องฝึกเพราะครูก็ต้องฝึกมาเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้ครูก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วขอให้ตั้งใจฝึกกันแล้วก็เดี๋ยวพบกันงวดหน้านะครับว่าจะมีอะไรไปครั้งหน้าเนี่ยนะครับขอบคุณนะครับที่ตั้งใจฟังและขอให้ฝึกอย่างตั้งใจนะครับครูอยากเห็นผลงานหลายๆคนนะครับสวัสดีครับ